5 ตัวเน้นชัวร์ประจำวันอังคารที่ 9 สิงหาคม 2568 นะครับ 9 เดือน 9 ครับ เดี๋ยววันนี้มาลุยกันดีกว่า ส่วนสำหรับผลงานเมื่อวานเดี๋ยวมาเช็คกันบ้างสักหน่อยนะครับ ตัวแรกครับสกอตแลนด์บุกเอาชนะเบลารุสได้ 2-0 ครับ ต่อสกอตแลนด์ 1 ลูกกินเต็มครับ ตัวที่ 2 โครเอเชียเอาชนะมอนเตเนโกร 4-0 นะครับ ต่อโครเอเชียลูกครึ่ง ตัวนี้กินเต็มนะครับ ตัวที่ 3 ครับผมเดนมาร์กบุกชนะกรีซ3-0 นะครับคู่นี้ผมให้อยู่ต่อกรีซครึ่งลูกโดนนะครับตัวที่ 4 ครับ อิตาลีบุกไปเฉือนเอาชนะอิสราเอลได้ 5-4 นะครับ ตัวนี้โดนครึ่งหนึ่งหูขาดนะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับสวิตเซอร์แลนด์เปิดบ้านเอาชนะสโลเวเนียไปได้ 3-0 ครับ คู่นี้ต่อสวิส 1 ลูกกินเต็มนะครับผม ผลประกอบการโดยรวมยังถือว่าบวกอยู่นะฮะ ส่วนฟุตบอลวันนี้นะครับผมก็จะเป็นศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับโซนยุโรป 3 คู่นะฮะในรอบตี 1:45 นาทีแล้วก็รอบเช้าครับ6โมงกว่าๆนะครับทางฝั่งของอเมริกาใต้โดย 3 คู่ที่ใช้จัดกิจกรรมในวันนี้นะครับผมเป็น 3 คู่จากฝั่งยุโรปทั้งหมดนะครับฝรั่งเศสกับไอซ์แลนด์ฮังการีกับโปรตุเกสและเซอร์เบียกับอังกฤษนะครับทายถูกทุกคู่ครับรับไปเลย 10,000 บาทครับสำหรับใครที่เป็นสมาชิก VIP กับผมนะครับส่วนบุคคลทั่วไปรับ 3,000 ครับคู่หลักวันนี้ของเราจะเป็นเซอร์เบียกับทีมชาติอังกฤษนะรอบตี 1:45 นาทีครับ VIP รับ 300 บาทบุคคลทั่วไปรับ 100 บาทนะครับผมและวันนี้ครับเป็นวันสุดท้ายของการจัดกิจกรรมแจกเงินรางวัลตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะงดจัดกิจกรรมประมาณสักช่วงหนึ่งครับผมเพื่อที่จะจัดกิจกรรมตัวใหม่แจก iPhone รอติดตามมาได้เลยนะครับและสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกในช่องผมก็ฝากกดติดตามนะครับทาง YouTube ตรงนี้เอาไว้ด้วยนะฮะรวมถึงกด Follow ทาง TikTok ด้วยนะครับตอนนี้ผมเพิ่งเปิดช่อง TikTok ได้ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะครับยังไงก็ร่วมกันสนับสนุนช่องของผมหน่อยนะครับอ่ะโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลวันนี้กันแบบเร็วๆครับไปคู่แรกครับเราไปกันที่ปาร์คเดอแปรงนะครับผมกรุงปารีสวันนี้ฝรั่งเศสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติไอซ์แลนด์ในกลุ่ม D นะครับซึ่งในแมตช์แรกเนี่ยก็เก็บชัยชนะด้วยกันทั้งคู่เลยครับผมไอซ์แลนด์เนี่ยทีมเยือนเนี่ยสามารถเอาชนะทางด้านของอาเซอร์ไบจานไปได้ในบ้านตัวเอง 5-0 นะครับแล้วก็ผลงานของไอซ์แลนด์เองเนี่ยก็ชนะ 2 แพ้ 3 ใน 5 นัดหลังสุดฮะส่วนฝั่งของฝรั่งเศสนะครับแมตช์แรกพวกเขาเนี่ยบุกไปเอาชนะยูเครนได้ที่สนามเป็นกลางครับ2-0 หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยยูฟ่าเนชั่นลีกเพิ่งคว้าอันดับ 3 มาจากการเอาชนะเยอรมันในบ้าน 2-0 นะครับ5นัดหลังสุดชนะ 3 แล้วก็แพ้ 2 เกมครับเจอกันของทั้ง 2 ทีมครับครั้งหลังสุดครับเป็นฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกนี่แหละนะครับผมเมื่อปี 2019 ครับตอนนั้นฝรั่งเศสเก็บได้ทั้งไปและกลับเลยนะครับผมเกมในบ้านชนะ 4-0 เกมเยือนบุกชนะ 1-0 นะครับแน่นอนครับ head to head ฝรั่งเศสเหนือกว่ามากมายมหาศาลครับ5นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 ไม่เคยแพ้ไอซ์แลนด์เลยส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นฝรั่งเศสนะฮะกุนซือดีดีเยเดชองครับก็จะไม่สามารถใช้งานอุสมันเดเบเล่ได้นะครับที่เพิ่งจะบาดเจ็บครับรวมถึงกองหลังอย่างวิลเลียมซาลิบายด้วยนะฮะแล้วก็ทางด้านของดิเซเรดูเอนะฮะผมจากเปเอชแชร์นะครับแต่แน่นอนครับระดับฝรั่งเศสนี่ยังไงเนี่ยไม่เคยขาดแคลนเกมรุกคุณภาพอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคิลิยันเอ็มบัปเป้นะครับผมไมเคิลโอลิเซ่หรือว่าจะเป็นแบรดลีย์บาโคล่านะครับผมจากเปเอชแชร์นะฮะแถมตรงกลางมีทั้งชูอาเมนี่นะครับผมคอยคุมเกมอยู่เกมรับนี่เหนียวแน่นมากครับคู่สถาเป็นโกนาเต้กับอูปาเมกาโน่นะผู้รักษาประตูไมเมยองครับ โอ้โห คุณภาพจริงๆนะ ทางฝั่งไอซ์แลนด์กันบ้างดีกว่าครับ ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกุนซือเบิร์กแมนกุลสันนะครับก็จะมีผู้เล่นที่ตัวหลักๆเนี่ยอยู่กันครบเลยนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้ครับอันเบิร์ตกุดมุนซันครับผมตัวเก่าครับกองหน้าวัย 28 ปีวันนี้จะไม่สามารถลงสนามได้นะฮะมีปัญหาอาการบาดเจ็บครับโดยจุดเด่นของชุดนี้ของไอซ์แลนด์ก็คือเกมกองกลางนะครับผมก็จะมีทางด้านของฮากอนอันนาฮาราซันจากลิวครับที่เล่นได้โดดเด่นมากๆนะฮะรวมไปถึงทางด้านของเบิร์กแมนโยฮันเนเซนนะครับผมกองกลางจาก FC โคโลนอีกหนึ่งรายด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นทีมคุณภาพที่เน้นทีมเวิร์กก็แล้วกันนะฮะไอซ์แลนด์ถือว่าน่ากลัวไม่ธรรมดาเลยครับแต่วันนี้การบุกมาเยือนฝรั่งเศสต้องบอกตรงๆว่าเหนื่อยนะฮะเหนื่อยมากครับและยิ่งเป็นฝรั่งเศสในยุคนี้ด้วยครับและฟอร์มแบบนี้ด้วยครับดูจากแมตช์ที่ชนะยูเครนแล้วนี่โอ้ต้องบอกว่าคุณภาพแบบสุดยอดมากๆนะครับผมแต่ถึงกระนั้นเองครับผมก็ต้องยอมรับว่าฝรั่งเศสเนี่ยต่อแพงแพงครับผม2ลูกครึ่งครับคุณพระฮะชนะ 2-0 นี่ยังเสียตังค์เลยนะผมว่าวันนี้เนี่ยไอซ์แลนด์แพ้ไม่ขาดละกันนะครับเพราะว่าคุณภาพกองกลางเนี่ยมันทันกันนะดังนั้นเนี่ยบอลอาจจะถึงเกมรุกของฝรั่งเศสนะน้อยกว่าที่ควรนะครับผมแน่นอนครับตลอดทั้งเกมฝรั่งเศสคงเปิดเกมรุกเข้าใส่แบบเป็นพายุโหมนะครับแต่ผมเชื่อว่าไอซ์แลนด์ยันอยู่ ผมดูจากเกมที่พวกเขาเอาชนะอาเซอร์ไบจานแล้วเนี่ยโอ้ต้องบอกเลยนะกองกลางเขาคุณภาพมากครับแล้วทีมเวิร์คคือดีจะจัดอันนี้คือตัวที่จะสู้ฝรั่งเศสได้นะครับคู่นี้กลั้นใจครับให้อยู่รองทีมเยือนไอซ์แลนด์ราคา2ลูกครึ่งนะครับเชื่อว่าแพ้ไม่ขาดครับ คู่ที่ 2 ไปที่กรุงบูดาเปสต์กันบ้างครับวันนี้ฮังการีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติโปรตุเกสนะครับในกลุ่ม F ครับผมโดยแมตช์แรกครับทางฝั่งเจ้าบ้านฮังการีเนี่ยบุกไปเสมอไอร์แลนด์มาได้2-2ครับสุดมันเลยนะฮะแต่ผลงานช่วงหลังภาพรวมของฮังการีไม่ดีสักเท่าไหร่ครับชนะ1เสมอ1และแพ้3เกมจาก5นัดหลังสุดนะครับผลงานในยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อรายการที่ผ่านมานะครับช่วงเดือนมีนาคมพวกเขาก็แพ้กับตุรกีทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ลีก B ต่อไปฮะขณะที่ทางฝั่งของโปรตุเกสครับผมในรายการนี้ครับเกมแรกพวกเขาบุกไปเอาชนะอาร์เมเนียได้แบบถล่มทลาย5-0นะครับ CR7 ฟอร์มดีดีนะฮะแถมพวกเขายังเพิ่งจะได้แชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกลีก A ที่ผ่านมาแบบสดๆร้อนๆอีกด้วยครับเป็นช่วงขาขึ้นของโปรตุเกสเลยนะเพราะว่าเล่นพวกสมัยใหม่เนี่ยก็ดันขึ้นมาช่วยคริสเตียโนโรนัลโดได้ดีมากๆเลยครับเจอกันครั้งล่าสุดครับปี 2021 นะครับผมฟุตบอลยูโรนะครับรอบสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มแมตช์แรกเป็นโปรตุเกสครับที่เอาชนะฮังการีไปได้นะฮะ3-0นะครับผมซึ่งก็เตะที่บูดาเปสต์นั่นแหละนะ4นัดหลังสุด5นัดหลังสุดที่เจอกันครับโปรตุเกสชนะไป4เสมอ1ไม่เคยแพ้ฮังการีเลยครับต้องบอกว่า head to head เนี่ยดีกว่าแบบมากมายมหาศาลเลยนะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะครับเจ้าถิ่นฮังการีก่อนฮะกุนซือมาโกโรซี่ไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบนนะครับวันนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับนำโดยโดมินิกโซบอสไลน์นะครับกองกลางจากลิเวอร์พูลแน่นอนนะฮะขณะที่กองหน้าจะเป็นบานาบัสวาก้านะครับผมกองหน้าจากเฟเรนซ์วารอสนะฮะตัวนี้ของดีนะเล่นดีด้วยแมตช์ก่อนก็เล่นดีครับยิงประตูใส่ทางด้านของไอร์แลนด์ได้ด้วยนะครับอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจคือมิลอสเกอร์เกสนะครับแบ็คขวาอีกหนึ่งตัวจากลิเวอร์พูลโอ้นี่มี2นักเตะลิเวอร์พูลอยู่ในทีมชาติฮังการีเลยนะฮะแล้วก็เซนเตอร์ฮาฟครับอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือวิลลี่ออบานนะครับผมจากอาร์เบไลซิกนะครับจะจับคู่กับทางด้านของอาติล่าซาลายครับผมจากแทรบซอนสปอร์ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะถือว่าคุณภาพดีครับแต่พอหันมาดูโปรตุเกสนี่ต้องบอกว่า ชุดใหญ่มากๆนะฮะโรเบโต มาร์ติเนสครับวันนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานตั้งแต่แค่รายเดียวก็คือเดียโก้ ดาโลจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนอกนั้นลงสนามก็ได้ทั้งหมดครับไล่เรียงมาตั้งแต่เกมรับครับแบ็คขวาอย่างจาวกานเซโลนะครับผมหรือว่าจะเป็นรูเบนดีแอสยืนเซนเตอร์ฮาฟก็ลงสนามได้นะครับตรงกลางนะครับทั้งจาวเนเวสบรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็วิตินยานะฮะกองกลางโคตรดีครับเกมรุกนี่ดีกว่าครับผมจอเฟลิกครับที่แมตช์ก่อนเล่นได้โดดเด่นมากยิงได้2ประตูวันนี้จะเล่นร่วมกับคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็เปโตรเนโตนะครับนักเตะใหม่ของเชลซีนะฮะแน่นอนครับคุณภาพยังไงโปรตุเกสเหนือกว่านะฮะเพียงแต่ว่าวันนี้ต้องบุกมาเยือนที่ฮังการีเท่านั้นเองมันอาจจะทำให้มีความสูสีกันมากขึ้นนะครับเพราะว่าฮังการีเองก็ถือว่าเป็นสายเหนียวฮะและยิ่งเล่นในบ้านเนี่ยบอกว่าโคตรเหนียวเลยครับแต่ผมว่านาทีนี้ก็ไม่น่าจะมีใครยันโปรตุเกสอยู่นะผมว่าโปรตุเกสอยู่ในช่วงขาขึ้นมากๆครับมันต่อเนื่องครับผมจากการที่พวกเขาได้แชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ดูแล้วไม่น่าจะยันอยู่ครับเรเปิดต่อลูกควบลูกครึ่งผมว่าได้ลุ้นเสี่ยงนะเพราะผมมองว่าโปรตุเกสชนะ 100% นะครับผมอยู่ที่ว่าจะชนะ1หรือ2ลูกเท่านั้นครับลุ้นเสียครึ่งกับกินเต็มนะครับยังไงก็คุ้มนะสำหรับการลงทุนบอลต่อทีมเยือนคู่นี้อยู่โปรตุเกสนะครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับถัดมาคู่ที่3ครับผมไปกันที่กลุ่ม K กันบ้างครับเซอร์เบียวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงโตคำรามอังกฤษนะครับโดยที่ผ่านมาครับเจ้าถิ่นเซอร์เบียครับเล่นไปแล้ว3เกมมี7คะแนนนะครับจากการชนะ2และเสมอ1นะครับผมแต่จุดเด่นคือพวกเขายังไม่เสียประตูเลยนะครับยิง4เสีย0นะครับผม3เกมล่าสุดนะครับของพวกเขาในรายการนี้ครับเป็นการบุกเสมออัลเบเนีย0-0เปิดบ้านเอาชนะอันดอร่าไปได้3-0ครับและเกมล่าสุดบุกไปเฉือนเอาชนะลัตเวียได้1-0 5นัดหลังสุดยังไร้พ่ายนะชนะ3เสมอ2นะครับแถมผลงานในยูฟ่าเนชั่นลีกที่ผ่านมานะครับผมพวกเขาก็ยังอยู่ในลีก A ต่อไปนะครับจากการเอาชนะออสเตรียได้ไปกลับครับส่วนฝั่งของทีมชาติอังกฤษครับชนะ4แพ้1ใน5นัดหลังสุดนะครับเกมล่าสุดในรายการนี้พวกเขาเปิดบ้านถล่มเอาชนะอันดอร่าไปได้สกอร์จุมจิม2-0ก่อนหน้านั้นก็จะมีบุกชนะอันดอร่า 1-0 ครับเปิดบ้านถล่มเอาชนะลัตเวีย3-0และชนะทางด้านของอัลเบเนียในบ้าน2-0ครับถ้าดูสกอร์ดีๆเนี่ยพอจะเห็นอะไรไหมฮะ ชนะทุกเกมนะแต่บอกเลยครับเสียตังค์เกือบทุกเกมครับผม เซอร์เบียอังกฤษเจอกันไม่ค่อยบ่อยครับเซอร์เบียเป็นประเทศใหม่นะครับเจอกันล่าสุดเนี่ยเป็นฟุตบอลยูโร 2024 ครับตอนนั้นเนี่ยอังกฤษเอาชนะเซอร์เบียไปได้1-0นะครับผมสถิติคร่าวๆประมาณนี้นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมกันดีกว่าเริ่มที่ทางฝั่งเซอร์เบียเจ้าถิ่นก่อนนะครับกุนซือดรากันสตรอยโควิชครับผมโอ้โหคุณแม่นักเตะยูโกสลาเวียนะ วันนี้ไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบนครับชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับผมกองหน้าจะเป็นดูซานวลาโฮวิชนะครับของยูเวนตุสเนี่ยยืนคู่กับลูก้าโยวิชนะครับผมจาก AEK เอเธนครับแล้วก็มีตัวเด็ดๆอีกมากมายครับริมเส้นจะมีฟิลิปคอสติชนะครับผมที่เล่นอยู่กับยูเวนตุสเช่นกันครับรวมไปถึงทางด้านของอาริยาซิฟโควิชนะครับจาก PAOK ตัวนี้เล่นดีนะผมพูดเลยนะครับผมอีกจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือเกมรับครับนิโคล่าเมเลนโกวิชครับจาก Nottingham Forest นะครับจะประสานงานร่วมกับสตานิยาพาฟโลวิชจากเอซีมิลานนะฮะ และผู้รักษาประตูครับผมก็เป็นในด้านของดอเดเปโตวิชจากบอร์นมัธด้วยของดีนะเซอร์เบียทีมดีเลยครับใครบอกว่าห่วยนะโอ้โหรอดูได้เลยนะครับอังกฤษเหนื่อยแน่นอนนะฮะวันนี้โทมัสทูเคิลนะครับผมแต่ยังดีหน่อยที่ว่าชุดใหญ่เหมือนกันสำหรับทีมชาติอังกฤษครับเกมรุกนี่มีทั้งแฮร์รี่เคนเอเบริชีเอเซ่รวมถึงมาคัสแบรดฟอร์ดครับขณะที่ตรงกลางครับดีแคนไรท์จะเป็นตัวกำกับจังหวะของเกมเลยฮะส่วนเกมรับแน่นอนครับผมมาร์เกฮีนำทัพครับซึ่งวันนี้คาดว่าจะจับคู่กับแดนเบิร์นนะครับผมอ่ะโอเคแหละอังกฤษยังไงก็เหนือกว่าพูดกันตรงๆนะครับด้วยคุณภาพของทีมนะครับผมด้วยอะไรหลายๆอย่างครับแต่การบุกมาเยือนเซอร์เบียอย่างที่ทราบกันไม่มีง่ายแน่นอนนะครับผมดู line up เซอร์เบียแล้วเนี่ย ของดีเลยเป็นทีมที่เหนียวแน่นประมาณนึงอ่ะแล้วอังกฤษของโทมัสทูเคิลเองเนี่ยมันเป็นยุคที่เล่นแบบบอลชัวร์ครับไม่ได้บอลยิงถล่มทลายไม่ได้เร้าใจอะไรด้วยนะผมเชื่อว่าอังกฤษไม่แพ้หรอกนะฮะแต่ไม่เสมอก็ชนะเฉือนๆเท่านั้นมีแค่2แบบนะฮะไม่มีทางที่จะบุกมาชนะแบบถล่มทลายได้เลยครับดังนั้นตอนนี้เนี่ยอัตราต่อรองน่าจะเป็นตัวตัดสินใจหลักนะครับซึ่งเปิดมาแล้วอังกฤษบุกไปต่อครึ่งควบลูกน้ำเต็มครับถ้าเปิดมาราคานี้นะไม่เกิน1ลูกผมอยู่ต่ออังกฤษนะคือผมมองว่าอังกฤษเนี่ยยังมีมุมที่ชนะมากกว่าแลกกันหมัดต่อหมัดแล้วนะครับผมด้วยความเคี่ยวนะฮะคือมันอาจจะออกมาในรูปแบบเกมที่สูสีอึดอัดครับใครเชียร์อังกฤษผมว่าอึดอัดแน่นอนแต่ในที่สุดมันน่าจะมีไม้ตายมันน่าจะมีจังหวะอะไรสักอย่างที่ทำให้อังกฤษเนี่ยปล่อยมาน็อกใส่ทางฝั่งเซอร์เบียได้ในท้ายที่สุดนะครับเชื่อว่าอังกฤษเฉือนแล้วกันผมว่าไม่ 1-0 ก็ 2-1 ประมาณนี้นะครับอยู่ต่ออังกฤษครับกั้นใจเลยนะฮะอยู่ต่ออังกฤษทีมเยือนราคาครึ่งควบลูกครับและคู่ถัดมาครับเราเปลี่ยนบรรยากาศไปดูฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ในตอน 6 โมงเช้ากันบ้างนะครับวันนี้เอกวาดอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติอาร์เจนตินานะครับซึ่งเจ้าถิ่นเอกวาดอร์ปัจจุบันอยู่ที่ 4 นะครับผม 17 นัดมี 26 คะแนนครับยิง 13 เสีย 5 ประตูได้เสียบวก 8 นะครับยังถือว่าอยู่ในจุดที่ก้ำกึ่งอยู่นะครับว่าจะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้นะฮะแต่อาร์เจนตินานี่ต้องบอกว่าลอยลำสุดๆครับพวกเขาเป็นจ่าฝูงเลยของทวีปครับ 17 นัดเนี่ยมี 38 คะแนนเข้าไปแล้วครับยิง 31 เสีย 9 ประตูได้เสียบวก 22 ลูกครับก็เรียกได้ว่าการันตีแล้วล่ะว่าเป็นเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแน่นอนแล้วนะครับผมผลงานดีดีนะอาร์เจนตินาเนี่ย นะฮะล่าสุดก็ชนะเวเนซุเอลาในบ้านไปได้3-0นะครับและแถมมีเกมที่ถล่มเอาชนะบราซิล 4-1 ด้วยเมื่อช่วงต้นปีนะครับนี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับทำให้อาร์เจนตินาเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ดีมากๆนะครับพวกเขาเนี่ยไม่แพ้ใครมาแล้วติดต่อกันถึง 7 เกมเลยทีเดียวครับแถมเสมอแค่ 1 เท่านั้นที่เหลือชนะรวดเลยฮะส่วนฝั่งเอกวาดอร์ครับหนักไปทางเสมอครับไม่น่าเชื่อครับคุณลองดูครับ4เกมหลังสุดของเอกวาดอร์ครับเสมอคู่แข่งด้วยสกอร์เดียวกันทั้งหมดคือ0-0ครับบุกเยือนชิลีเปิดบ้านเจอบราซิลบุกเยือนเปรูปิดท้ายด้วยเกมล่าสุดบุกเยือนปารากวัยเมื่อ 3-4 วันก่อนนู้นนะครับผมเป็นประเภทว่าเสียยากแต่ก็ยิงเขาได้ยากเหมือนกันครับเจอกันล่าสุดครับผมเป็นฟุตบอลโคปาอเมริการอบ quarter final นะครับเป็นอาร์เจนตินาที่เอาชนะเอกวาดอร์ไปได้ จากการดวลลูกจุดโทษนะครับเจอกันทุกครั้งครับไม่เคยมีสักครั้งเลยนะฮะที่อาร์เจนตินาจะยิงกันกับเอกวาดอร์เยอะนะครับผมในช่วงหลังๆนะครับผมบอกเลยผมเริ่มเห็นอะไรบางอย่างละเดี๋ยวมาว่ากันนะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ครับผมเพิ่งทราบว่าเอกวาดอร์นี่นักเตะดีๆเยอะเหมือนกันนะกุนซือเซบาสเตียนเบคาเชเช่นะครับวันนี้นะครับจะมีผู้เล่นคุณภาพลงกันได้ครบโดยเฉพาะเกมรับครับไม่ว่าจะเป็นวิลเลียมบาโชจากเปเอสแชร์นะครับจะยืนคู่กับทางด้านของฮิงกาบิเย่นะครับจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนแบ็กซ้ายเป็นเปอร์วิทเอสตูปินันครับผมจากเอซีมิลานครับตรงกลางมีมอร์เคสไซเซโดจากเชลซีนะครับ พูดเป็นเล่นไปฮะคู่หน้าครับจะเป็นทางด้านของเอนเนอร์บาเลนเซียครับจากฟลาเมงโกฮะของบราซิลนะครับยืนคู่กับเควินโรดิเกสนะครับผมก็เอาเป็นว่ากองหลังอะคุณภาพดีมากถึงว่าทำไมเกมรับมันดีดีนะฮะ ส่วนฝั่งอาร์เจนตินาครับผมวันนี้ฮะกุนซือเลโอเนลสกาโลนีนะครับผู้เล่นตัวหลักๆเนี่ยอยู่กันครบแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเลยทีเดียวครับไล่ในผู้รักษาประตูอย่างเอมิลิโนมาติเนสนะครับจาก AC มิลานนะฮะหรือจะเป็นกองหลังตัวเก่าอย่างทางด้านของนิโคลัสโอตาเมนดี้นะครับผมอันนี้ตัวเก่าจะเป็นฟิก้านะก็พร้อมลงสนามด้วยนะครับตรงกลางมีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จาก ลิเวอร์พูลนะครับผมรวมไปถึงทางด้านของโรดริโกเดอบอลด้วยนะครับผมจากอินเตอร์ไมอามี่นะฮะอันนี้ย้ายไปอยู่อินเตอร์ไมอามี่แล้วนะเลอันโดรปาเรเดสจากโบคาจูเนียร์ครับผมนี่เน้นตัวเก่าๆหมดเลยขณะที่เกมรุกครับเชื่อว่ารอบนี้ครับจะไม่ได้ใช้เลโอเนลเมสซี่แล้วนะฮะเนื่องจากทีมมันเข้ารอบไปแล้วนะครับก็นำทัพโดยยูเรนอาวาเรสกับทางด้านของลอโตโรมาติเนสจากอินเตอร์มิลานนะครับ โอ้โหพูดถึงคุณภาพทีมอาร์เจนตินายังไงก็เหนือกว่าอันนี้ผมคงไม่ต้องพูดเยอะนะครับแต่ส่วนตัวผมวันนี้ชอบเอกวาดอร์นะผมต้องพูดกับคุณแบบตรงๆเลยครับเนื่องจากเอกวาดอร์เองเนี่ยเป็นทีมที่เหนียวแน่นมากๆครับกองหลังดีๆครับผมแล้วก็นักเตะคุณภาพหลายตัวมันน่าเชื่อถือมากนะ ประกอบกับอาร์เจนตินาเองเนี่ยก็น่าจะ down ฟอร์มลงไปแล้วนะครับเนื่องจากว่าพวกเขาเข้ารอบไปที่เรียบร้อยไม่จำเป็นต้องมาแบบว่าใส่หนักใส่เต็มอะไรมากมายครับผมและดูจากอัตราต่อรองเนี่ยผมพูดเลยนะยังไงวันนี้เนี่ยอาร์เจนตินาผ่อนเครื่อง rotation แน่นอนนะครับเลยเปิดมาอาร์เจนตินาบุกต่อเสมอครับสกอร์สูงต่ำเปิดมาลูกครึ่งคูบ2ครับผมเหมือนเท้ารู้เลยนะว่ายิงกันน้อยแน่ๆดูจากวิธีการเล่นของเอกวาดอร์ครับผมบอกเลยยังไงก็ยิงกันเต็มที่แค่ลูกเดียวฮะ แล้วเจอกันช่วงหลังๆครับสกอร์ก็ออกต่ำเยอะมากๆครับคู่นี้ขอให้เป็นบินหลักบินนำเลยนะฟังดีๆสกอร์ต่ำลูกครึ่งควบ2นะครับเป็นบินนำแต่ถ้าใครอยากจะเชียร์ซ้ายหรือขวาเอาสนุกสนานครับผมก็ยังมองว่าอาร์เจนตินายังมีโอกาสมากกว่านะเผื่อปล่อยหมัดน็อกดีๆได้สักหมัดแล้วอุดเลยอะไรแบบเนี้ยอยู่อาร์เจนตินาได้ราคาเสมอนะครับแต่ย้ำนะไม่อยู่ปอปอนะอยู่ราคาเสมอนะครับผมฝากไว้2บินนี้แต่บินหลักคือสกอร์ต่ำแล้วกันนะฮะ ปิดท้ายด้วยทางฝั่งอเมริกาใต้อีกหนึ่งคู่ครับเวลา 6:30 นะฮะวันนี้โบลิเวียจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติบราซิลครับโดยทางฝั่งโบลิเวียครับผมปัจจุบันอยู่ที่8นะครับผมไม่ใช่พื้นที่ที่ไปฟุตบอลโลกต่อนะ17นัดผ่านพวกเขามี17คะแนนครับยิง16เสีย35ฮะประตูได้เสียนี่โอ้โห ติดลบอยู่เยอะเลยนะโอ้โหเกือบ20 ลูกครับผมเป็นทีมที่เสียประตูเยอะที่สุดนะครับผมในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้ณตอนนี้เลยนะครับแล้วดูแล้วน่าจะจบแบบเสียเยอะมากๆเลยนะฮะสำหรับบราซิลครับตอนนี้อยู่ที่2นะครับผมมี28คะแนนจากการลงสนาม17นัดครับยิง24เสีย16ประตูได้เสียบวก8ครับซึ่งสถานการณ์ตรงนี้ไล่เรียงไปตั้งแต่อันดับ2บราซิลไปจนถึงอันดับ6อย่างปารากวัยครับซึ่งเป็นพื้นที่สุดท้ายที่ได้ไปต่อฟุตบอลโลกครับคะแนนห่างกันแค่3คะแนนเท่านั้นเพราะฉะนั้นบราซิลสถานการณ์ถือว่าไม่ชัวร์อย่างแรงแต่ช่วงหลังต้องยอมรับว่าบราซิลเนี่ยเค้นฟอร์มดีออกมามากๆครับ2เกมล่าสุดพวกเขาชนะรวดนะครับจากการเปิดบ้านชนะปารากวัย 1-0 ตามด้วยเปิดบ้านเอาชนะชิลีไปได้3-0ครับก่อนหน้านั้นมีบุกเยือนเอกวาดอร์เสมอ0-0นะครับผมต้องยอมรับว่าบราซิลจุดบอดตอนนี้คือเรื่องของเกมเยือนจริงๆครับชนะใครยากนะครับแต่เกมในบ้านยังถือว่าไว้ใจได้แต่วันนี้เยือนนะบอกไปก่อนนะขณะที่โบลิเวียครับ5นัดหลังสุดชนะ1เสมอ1แพ้3ครับผลงานไม่ดีเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้โคลอมเบีย0-3ครับ ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนี่แหละนะ แต่เกมในบ้านโบลิเวียเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ5นัดหลังสุดในบ้านเนี่ยไม่แพ้ใครนะครับชนะ3เสมอ2ถ้าใครจำกันได้ครับประเทศโบลิเวียเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยอากาศด้วยสภาพความกดอากาศต่างๆหลายๆอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะแปลกๆหน่อยนะฮะทำให้ทีมเยือนเนี่ยอาจจะมีปัญหาสักเล็กน้อยครับเจอกันล่าสุดครับผมในบ้านของโบลิเวียนะเป็นบราซิลครับบุกไปเอาชนะได้4-0นะครับโอ้โหนี่ขนาดว่ามีปัญหาแล้วนะบราซิลยังทำได้ดีครับคือเอาไปว่า head to head บราซิลเนี่ยเจอโบลิเวียเนี่ยครับ4นัดหลังสุดชนะรวดและเป็นการชนะด้วยสกอร์แบบขาดลอยยับยับทุกเกมนะครับเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เนี่ยจะทำได้แบบนั้นหรือเปล่านะฮะขณะที่สภาพความพร้อมของทางฝั่งเจ้าถิ่นโบลิเวียนะครับกุนซือออสการ์เบเลกัสวันนี้ไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบนเลยครับแต่ก็ไม่มีตัวดังด้วยเช่นกันนะฮะตัวที่ดูแล้วโดดเด่นที่สุดจะเป็นกองหน้านะครับอย่างมิเกลิโต้นะครับผมจากสโมสรอเมริกาหน้า MG นะครับของลีกบราซิลนะฮะนอกนั้นนี่ก็ขอผ่านแล้วกันนะเราไปดูทางฝั่งทีมเยือนบราซิลดีกว่าครับวันนี้กุนซือคาร์โลอันเชลอตตินะครับผมจะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านของคาโยจอเก้นะฮะจากครูไซโร่นะครับนอกนั้นก็ลงสนามมาได้แบบครบครันนะครับนำโดยริชาร์ลิซอนครับในเกมรุกนะครับผมนะวันนี้เนี่ยจะลงสนามเล่นร่วมกับทางด้านของลูคัสปาเกต้าแล้วก็ทางด้านของลุยส์เอนริเก้นะครับรวมถึงตัวกองกลางคุณจังหวะอย่างบูโน่กีมาไรส์ด้วยนะครับตัวนี้ก็โดดเด่นจากนิวคาสเซิลเช่นกันนะฮะถ้าพูดถึงบราซิลไม่ต้องห่วงเลยนะคุณภาพครับแก้วอยู่แล้วผู้รักษาประตูพ่อหมีอลิซอนเบเกอร์นะครับผมจากสโมสรลิเวอร์พูลฮะวันนี้ก็พร้อมลงสนามนะครับซึ่งคู่นี้ผมบอกก่อนเลยนะฮะว่าอัตราต่อรองเปิดมาได้แบบโคตรแปลกมากๆครับบราซิลบุกมาต่อแค่ราคาปอปอครับผมช็อกเลยนะฮะบางที่นี่เปิดมาเสมอได้ซ้ำไปเสียน้ำอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะคือโบลิเวียเล่นในบ้านดีก็จริงครับแต่นี่บราซิลนะครับผมและเวลาที่ โบลิเวียเจอบราซิลเนี่ยส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาอยู่เสมอเลยนะผมไม่เชื่อครับว่าโบลิเวียเนี่ยมันจะเล่นในบ้านได้เก่งอะไรขนาดนั้นครับผมมองว่าวันนี้แหละเกมในบ้านของโบลิเวียเนี่ยจะแตกพ่ายนะครับหลังจากที่ไม่แพ้ใครในบ้านมา 5 เกมติดต่อกันจากการชนะ 3 เสมอ 2 วันนี้บราซิลชนะแน่นอนนะครับผมต่อให้เกมเยือนบราซิลจะไม่ดีแต่เจอทีมที่ห่างชั้นอย่างโบลิเวียผมว่าพวกเขาทำได้แค่ลูกเดียวคุณก็ได้ตังค์แล้วว่าเสมอเสียครึ่งครับบราซิลมันจะแพ้ให้มันรู้ไปฮะลุ้นเสียครึ่งกินเต็มผมขอเชียร์ทีมเยือนบราซิลครับวันนี้ขอมั่นใจแบบ 99% ว่าจะทำกำไรได้อย่างแน่นอนครับ อ่ะประมาณนี้นะครับทั้ง 5 คู่ในค่ำคืนนี้ครับมาทวนอีกรอบนะ ตัวแรกครับอยู่รองไอซ์แลนด์ราคา 2 ลูกครึ่งนะครับเชื่อว่าแพ้ไม่ขาดครับตัวที่ 2 ครับอยู่ต่อโปรตุเกสราคาลูกควบลูกครึ่งครับตัวที่ 3 ครับอยู่ต่อทีมชาติอังกฤษราคาครึ่งควบลูกนะครับตัวที่ 4 ขอเน้นหนักไปที่สกอร์ต่ำลูกครึ่งควบ2เป็นหลักนะครับผมส่วนใครอยากจะเชียร์เบาๆก็อยู่อาร์เจนตินาราคาเสมอได้นะครับและตัวสุดท้ายครับต่อบราซิลราคาปอปอครับผมวันนี้ตัวที่ชอบที่สุดคือบราซิลนะผมว่าน่าจะยิงได้นะครับผมไม่แพ้หรอกผมว่าชนะด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยกิจกรรมทายผลสกอร์วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่ผมจะหากิจกรรมใหม่มาจัดกับเพื่อนๆทุกคนนะครับในช่วงต้นเดือนตุลานะครับ3คู่ครับฝรั่งเศสไอซ์แลนด์ฮังการีโปรตุเกสเซอร์เบียกับอังกฤษนะครับคู่หลักวันนี้เป็นเซอร์เบียกับทีมชาติอังกฤษนะครับผมร่วมสนุกทายผลสกอร์กันได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ฝากด้วยนะครับกดติดตามช่องผมทาง YouTube ตรงนี้เอาไว้ด้วยแล้วก็กด Follow ที่ช่อง TikTok ด้วยนะครับทีเด็ดบอม88นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีแล้วเดี๋ยวผมพัก2วันเจอกันอีกทีวันศุกร์ครับสวัสดีครับ